เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2565 Think Entertainment ต้นสังกัดของโซยอน นักร้องนักแสดงชาวเกาหลีใต้ ได้ออกมายืนยันกับสื่อว่าโซยอนมีแพลนจะแต่งงานกับนักฟุตบอลของสโมสรซูวอน FC โจยูมิน โดยทั้งคู่จะจัดงานแต่งงานในช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วงที่ฤดูกาลในการแข่งขันฟุตบอลลีกในเกาหลีใต้สิ้นสุดลงพอดี โดยโจยูมินมีอายุ 25 ปี เขามีอายุน้อยกว่าโซยอน 9 ปี โจยูมินมีตำแหน่งกองกลางของสโมสรซูวอน FC ในเคลีกดิวิชั่น 1 ทั้งคู่เดทกันมาแล้วได้ประมาณ 3 ปีนะคะ และตอนนี้โซยอนก็กำลังยุ่งอยู่กับการเป็นผู้ช่วยของโจยูมินตลอดฤดูกาลแข่งขัน และวางแผนที่จะแต่งงานกันในช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วงฤดูกาลที่การแข่งขันฟุตบอลลีกในเกาหลีใต้สิ้นสุดลงค่ะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว โซยอนและโจยูมิน และขอให้ความรักทั้งคู่มีความสุขตลอดไป สวัสดีค่ะ